ลงเลย ยกก้นขึ้นมาแล้วก็ขมิบก้นด้วยนะจ๊ะ 10 ถึง 15 ครั้งจ้า เก่งหน้าท้องนะจ๊ะ อันนี้ หน้าอกจ้ะ 1 2 3 4 5 6ยกตรงตรงตรงนะจ๊ะยกตรงตรง10 ถึง 15แล้วแต่จ้ะแล้วแต่ตามกำลังของตัวเอง ใครไม่มีลูกตุ้มก็ใช้ขวดน้ำได้นะจ๊ะ ขวดน้ำก็ได้จ้า ขอบคุณนะคะที่รับชม ก็เหนื่อยเอาการเหมือนกัน ดูสิเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย <laughs> แต่ก็ดีอันนี้คือการออกกำลังกายที่ดีมากเลยทำให้กล้ามเนื้อเรา กระชับจ้ะ อันนั้นท่าต่อไปนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะเข้าท่าต่อไป เยอะนะจ๊ะออกกำลังกายต้องดื่มน้ำเยอะๆเพราะเหงื่อไหลต้องออกกำลังต้องดื่มน้ำ Dricka mycket också. โอเคนะจ๊ะ หนึ่ง ท่าต่อไปนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังรับ ติดตามช่อง เล็กๆของชุติฟิตเนส 2022 นะจ๊ะ เป็นการ เริ่มต้น ออกกำลังกายที่จริงจัง แล้วก็ ทำ YouTube ไปด้วย ก็ YouTube ก็ใหม่จริงๆค่ะใหม่จริงๆก็จะขัดขัดเขินเขินสักนิดสักหน่อยนึง แต่ธรรมดาถ้ารู้จัก มักจีก็จะไม่ใช่เป็นคนขี้อายนะจ๊ะเป็นคนชอบพูดชอบจาร่าเริง ก็ขอบคุณที่ติดตามชม ก็ไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะไม่มีอะไรมากมาย วันนี้ก็คือวันหยุด ทำงานแต่เดี๋ยวก็ต้องไปธุระไปซื้ออาหารให้กระต่ายเลี้ยงกระต่ายไปตัวหนึ่งจากกระต่ายไปตัวหนึ่งขอบคุณนะจ๊ะ พี่ซิโอ้ย เหงื่อไหลเหงื่อไหลเหงื่อไหลจ้าเหงื่อไหล นี่เห็นไหมไม่ต้องไปยิมนะจ๊ะอยู่ตรงนี้ก็ ออกได้อยู่บ้านเราก็ออกได้เห็นไหมเสื้อผ้าก็ใส่เสื้อผ้าธรรมดา ไม่ต้องไปซื้อแบบมียี่ห้อเพราะว่าตัวเองไม่มีเงินเท่าไหร่จ้ะไม่มีเงินที่จะลงทุนขนาดนั้นโอเคนะจ๊ะขอบคุณมากที่ติดตามชมนะจ๊ะเหงื่อเห็นไหมจ๊ะเหงื่อออกมากมายเลยจ้า ใครจะมีเหงื่อคือไขมันไม่เอาไขมันไปด้วยในไขมันด้วยรวมด้วยเอาไปทอดไหม <laughs> ขอบคุณมากนะจ๊ะพูดเล่นพูดเล่นขอบคุณมากจ้าสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีเหงื่อเข้าตาแสบแสบ